สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม ANGLE-OFFSET นะคะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะที่นำมาค่ะจะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบห้า ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ ค่ะ โดยโปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ในปุ่มโปรแกรมวัดระยะนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ แล้วกดเข้าที่ Offset นะคะ ค่ะ แล้วให้เรานะคะทำการเลือกที่นะคะ ANGLE-OFFSET ค่ะ ค่ะ โดยโปรแกรม ANGLE-OFFSET นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าระยะลาดนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถนำตัวเป้าปริซึมนะคะ ไปตั้งอยู่ที่จุดๆนั้นได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะหาค่าระยะลาดของต้นเสานะคะ แต่เราไม่สามารถนำตัวเป้าปริซึมนะคะ ไปตั้งที่จุดๆนั้นได้ค่ะ ค่ะ แต่เรานะคะจะทำการนำตัวเป้าปริซึมนะคะ ไปตั้งด้านซ้ายหรือด้านขวาของต้นเสาแทนนะคะ ค่ะ โดยที่เรานะคะจะทำให้ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ เท่ากับจุดที่เราต้องการจะทำการวัดระยะลาดนะคะของต้นเสานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังที่เป้าปริซึมนะคะ ค่ะ แล้วทำการกดมีดนะคะที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะทางนะคะ ให้ดูที่ค่า เอช ดี นะคะ เป็นค่าระยะห่างจากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปถึงตัวเป้าปริซึมนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูค่าระยะลาดนะคะ สามารถกดไปที่ปุ่มเลขหนึ่งนะคะ ปุ่มวัดระยะทางนะคะ เรียกดูเป็นค่าระยะแนวดิ่งได้นะคะ หรือว่าจะเรียกดูเป็นค่าระยะลาดได้นะคะ ค่ะ ให้ดูที่ค่า เอส ดี นะคะ ค่ะ จะอยู่ที่ สี่จุดสองเจ็ดศูนย์ เมตรค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม ANGLE-OFFSET ค่ะ
สำหรับกล้อง Total Station Topcon จี เอ็ม ห้าสิบห้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียมตัวใหญ่ค่ะ หนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ชุดเป้าปริซึมพร้อมฐานนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ และชุดเป้าปริซึมพร้อมโพลนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ค่ะ แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จนะคะ ค่ะ สินค้าของเราค่ะ รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ สามารถ calibrate ได้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถ walk in นะคะ เข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ และยังสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้าไปจอดได้ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกรนด์นะคะ ค่ะ และยังสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะ และสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้า เก้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ